เกจิตาทิพย์ปราบผีทั้งกลมวัดโพแตงใต้ หลวงปู่สดธรรมวโร สวัสดีค่ะพบกับช่องโยคีนะคะ ประเดิมคลิปแรกกับเรื่องเล่าตำนานพระเกจิ ก็จะขอคุยกันถึงเรื่องราวของหลวงปู่สดวัดโพแตงใต้ค่ะ จังหวัดอยุธยา ชาวบ้านทั่วไปนั้นให้การเลื่อมใสและศรัทธาท่านมากนะคะ นามของท่านคือหลวงปู่สดธรรมวโร ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโพแตงใต้ แต่บางคนเรียกท่านว่าหลวงพ่อปู่สดตาทิพย์ เหตุผลที่เรียกท่านเช่นนั้นก็เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มีญาณพิเศษ สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้อย่างน่าอัศจรรย์ ท่านเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ในย่านบางไทร พระเครื่องที่ลือชื่อที่สุดนั้นก็คือพระชุดศาลาล้มอันโด่งดัง สำหรับคนในท้องที่จะทราบถึงความอัศจรรย์ในพระเครื่องของท่านไม่มากก็น้อย เนื่องจากเห็นบทความที่เขียนเกี่ยวกับประวัติท่านนั้นก็พอมีอยู่บ้างนะคะ ก่อนจะเล่าเรื่องผีดุวัดโพแตงใต้ เรามาทราบประวัติคร่าวๆของท่านกันก่อนนะคะ เมื่อราวปีพุทธศักราช 2358 ในสมัยแผ่นดินขององค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้มีชาวมอญกลุ่มใหญ่ เดินทางอพยพมาจากกรุงหงสาวดี ประเทศพม่า เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในแผ่นดินไทย โดยชาวมอญกลุ่มนี้ได้พากันกระจายไปปักหลักสร้างฐานตามบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่ปากเกร็ด ปทุมธานี ราชคาม และบ้านโพแตง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่เดิมนั้นบ้านโพแตงชาวบ้านเรียกว่าโพแดง ซึ่งคำว่าโพแดงนั้นสันนิษฐานว่ามาจากที่ตำบลแห่งหนึ่งนะคะ มีต้นโพขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากทีเดียว ซึ่งต้นโพในแถบนี้ก็จะมีลักษณะพิเศษกว่าที่อื่น นั่นก็คือใบโพจะมีสีแดงนวล จนชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าโพแดง แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็เพี้ยนจากโพแดงมาเป็นโพแตงจนถึงปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ หลวงพ่อสดธรรมวโร ท่านมีนามเดิมว่าสด นามสกุลธรรมประเสริฐ เด็กชายสดมิได้มีนิสัยซุกซนหรือว่าชอบวิ่งเล่นแบบเด็กทั่วไปในวัยเดียวกัน แต่กลับเป็นเด็กเรียบร้อย และชอบติดตามพวกญาติพี่น้องที่เป็นผู้ใหญ่ ไปช่วยงานทางวัดอยู่เป็นประจำ ซึ่งจากการที่ได้มีโอกาสเข้ามาในวัดบ่อยๆ อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เด็กชายสด เกิดความรู้สึกพึงพอใจในเพศบรรพชิตที่ดูสงบ ร่มเย็น เพราะเห็นครูอาจารย์ที่มีจริยวัตรที่งดงามเรียบร้อย เด็กชายสดจึงได้ขออนุญาตจากบิดามารดาเพื่อบวชเป็นสามเณร ศึกษาพระธรรมวินัยและอีกประการหนึ่งนั้นเพราะจะได้เรียนหนังสือไปด้วย ทั้งบิดามารดาก็ดีใจที่ลูกชายคนเดียวของครอบครัว ใฝ่ใส่ใจในการศึกษา จึงอนุญาตให้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสสมความตั้งใจ เพราะเมื่อก่อนนี้ถ้าหากบ้านไหนมีลูกชายก็อยากจะให้บวชเรียนไปเรื่อยจนเป็นพระ เพราะบิดามารดาจะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสู่สวรรค์ แม้ความจริงแล้วจะเกี่ยวกับเรื่องกรรมกรรมของใครก็กรรมของมันก็ตามนะคะ แต่หากบุตรนั้นได้แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลให้กับบุพการี ก็นับได้ว่าบุญนั้นยิ่งใหญ่นัก ในขณะเดียวกันมารดาบิดานั้นได้อนุโมทนาในบุญกุศลของการบวช แล้วก็มีใจที่ปลื้มปิติ ใจสว่างใจสบาย ก็ทำให้เกิดเป็นบุญด้วยการอนุโมทนา ซึ่งเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10ประการนั่นเองนะคะ ที่ชื่อว่าปัตตานุโมทนามัย เป็นบุญที่เกิดจากการอนุโมทนาส่วนบุญ แต่พอท่านบวชไปได้ไม่นาน ทั้งที่มีใจอยากอยู่ในบวรพระพุทธศาสนา เพราะสมัยก่อนนั้นก็อยากให้บวชอยู่ แต่ว่าเรื่องปากเรื่องท้องของครอบครัวมันก็มีความสำคัญเช่นกัน โยมบิดามารดาได้มาขอร้องให้ท่านลาสิกขาจากสามเณรเพื่อกลับไปช่วยทางบ้านในการทำสวนทำนา ซึ่งเป็นอาชีพหลักของครอบครัว จนในกระทั่งเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2460 มีญาติผู้ใหญ่ของท่านคนหนึ่งได้ถึงแก่กรรมลง ซึ่งตามธรรมเนียมไทยที่มีแต่โบราณ เมื่อมีการเสียชีวิตของญาติผู้ใหญ่ ก็จะให้บุตรหลานบวชเป็นสามเณร หรือที่นิยมเรียกกันว่าบวชหน้าไฟ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ และเด็กชายสด ท่านก็ได้เสนอตัวในการบวชสามเณรหน้าไฟในครั้งนี้ และการบวชสามเณรในครั้งนี้ของท่านกลายเป็นจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านตลอดไป เพราะเมื่อเสร็จสิ้นงานศพแล้ว ท่านได้ขออนุญาตโยมบิดามารดา เพื่อขออยู่ในผ้าเหลืองต่อไปอีก โยมพ่อโยมแม่ของท่านก็อนุญาต ต่อมาในปีพุทธศักราช 2462 ท่านมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ท่านก็ได้ทำการอุปชาอุปสมบท ท่านก็ได้ทำการบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พระอุโบสถวัดโพแตงใต้ โดยมีท่านเจ้าคุณพระอริยทัชมุนี แห่งวัดสำแล จังหวัดปทุมธานี ในฐานะเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาธรรมวโร สังกัดรามัญนิกาย ต่อมาผ่านไปอีก 20 ปี จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2489 ภายหลังวัดโพแตงใต้ได้ขอโอนย้ายการปกครองมาอยู่ในคณะธรรมยุต ท่านจึงได้เดินทางไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร และได้ทำการอุปสมบทใหม่อีกครั้ง โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์วัดบวรนิเวศวิหารเป็นองค์พระอุปัชฌาย์และให้ฉายาเดิมว่า ธรรมวโร เมื่อได้ทำการอุปสมบทแล้วท่านก็จะอยู่จำพรรษาและศึกษาพระบาลีอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร ท่านจำพรรษาเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 2507 เจ้าอาวาสวัดโพแตงใต้ก็มรณภาพลง และขาดเจ้าอาวาสที่จะคอยดูแลเสนาสนะต่างๆของวัด ชาวบ้านจึงได้พร้อมใจกันเดินทางไปนิมนต์ท่านให้กลับไปปกครองวัดโพแตงใต้ ซึ่งท่านเองก็ไม่ได้ขัดข้องแต่ประการใด ก่อนหน้าที่ท่านจะเดินทางกลับมารับตำแหน่งเจ้าอาวาสท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ที่พระครูอเนกสารคุณ จากนั้นท่านก็เดินทางกลับมาณวัดโพแตงใต้ เมื่อท่านมาปกครองดูแลวัดโพแตงใต้แล้ว ท่านก็ได้เริ่มบูรณะและปฏิสังขรณ์เสนาสนะในส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมจนล่วงมาถึงปีพุทธศักราช 2514 ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีที่พระครูอเนกสารคุณชาวบ้านจึงได้ประชุมหารือและได้จัดงานเฉลิมฉลองวาระอันเป็นมงคลในปีถัดไป ก็คือในปีพุทธศักราช 2515 ท่านมีอายุครบ 72 ปีหรือ 6 รอบพอดี และด้วยวัยของหลวงปู่ที่สูงอายุมากขึ้น แต่ท่านก็ยังให้การต้อนรับญาติโยมที่เดินทางมาอย่างเป็นกันเอง แม้ว่าท่านจะได้รับการทัดทานจากบรรดาศิษยานุศิษย์ที่ต้องการจัดเวลาเข้าพบเพื่อให้ท่านได้มีเวลาพักผ่อนมากยิ่งขึ้น และแล้วข่าวเศร้าที่ทำให้ประชาชนรู้สึกช็อกไปทั้งประเทศ เมื่อมีข่าวว่าหลวงปู่ล้มป่วยด้วยโรคชรา และมรณภาพลงอย่างสงบ ยังความเศร้าโศกเสียใจมายังศิษยานุศิษย์ และประชาชนทั่วไปอย่างยิ่ง ซึ่งหลังจากที่ท่านละสังขารไปแล้ว คณะกรรมการวัดได้นำสังขารของท่านบรรจุไว้ในโลงแก้วเก็บไว้บนศาลาการประเรียน เพื่อให้ประชาชนผู้เคารพศรัทธาในวัดปฏิบัติของหลวงปู่ได้มากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลตราบจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ในเรื่องที่มีการกล่าวขานของหลวงปู่สดในตอนที่มาถึงวัดแตงใต้ใหม่ๆ ที่ท่านต้องมาเป็นเจ้าอาวาส ในช่วงนั้นมีข่าวลือนะคะเรื่องผีตายท้องกลมดุมาก วัดแตงใต้เนี้ยเป็นวัดเก่าแก่แต่ไม่รู้ว่าสร้างมาตั้งแต่เมื่อใด และใครเป็นผู้สร้าง ซึ่งก็ได้สันนิษฐานไว้ว่าน่าจะสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ไปสมัยจนถึงช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่ก็ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด เรื่องราวนี้ได้ถูกถ่ายทอดไว้โดยชายคนหนึ่งที่เดินทางไปที่วัดนี้ค่ะ ซึ่งชายผู้นี้ มีน้องคนหนึ่งชื่อหมวยเป็นนามสมมุตินะคะ เป็นพนักงานคอมพิวเตอร์ นำพาไปยังวัดโพแตงใต้แห่งนี้ การเดินทางจากกรุงเทพมาที่วัดโพแตงใต้ใช้เวลาราวชั่วโมงเดียว เมื่อชายคนนี้มาถึงวัดแล้ว น้องหมวยจึงได้พาชายผู้นี้ซึ่งต่อไปจะเรียกเขาว่านายเอ น้องหมวยพานายเอไปที่บ้านญาติคนหนึ่งซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงแท้ๆของเธอ มีชื่อว่าคุณลุงบุญช่วยสุขสาขา ท่านอายุ80เศษๆแต่ทว่าสุขภาพร่างกายก็ยังดูแข็งแรงดี บทเปิดฉากสนทนาของนายเอกับลุงบุญช่วยวัย80ปี กล่าวว่า มีคนว่าที่วัดโพแตงใต้ผีดุเรื่องนี้เป็นความจริงหรือเปล่าครับลุง ผีที่วัดโพแตงใต้บอกว่าดุเฉยๆไม่ได้หรอกนะ ต้องบอกว่าดุมากนะถึงจะถูก คำตอบของคุณลุงบุญช่วย ทำให้นายเอมีความรู้สึกหนาวสะท้านขึ้นมาทันทีเขาคิดว่า คนอายุปูนนี้แล้วผมมีความเชื่อมั่นว่าจะไม่กุเรื่อง หรือเป็นพวกปั้นน้ำเป็นตัวอย่างแน่นอน นายเอจึงถามต่อไปว่า คุณลุงเคยเจอกับตัวเองบ้างหรือเปล่าล่ะครับ คุณลุงพยักหน้าช้าๆแทนคำตอบซึ่งมันก็เป็นการพอเพียงแล้วตามธรรมเนียมของคนต่างจังหวัด แม้ว่าจะไม่มีความคุ้นเคยกันมาก่อนก็ตาม แต่เมื่อแขกมาถึงบ้านเจ้าของบ้านก็ต้องให้การต้อนรับจัดหาข้าวปลาอาหารมาให้กิน คุณเอเล่าต่อไปว่า คุณลุงบุญช่วยท่านได้พาผมไปที่วัด ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านของแกเท่าใดนัก ขึ้นไปไหว้หลวงปู่สดเสียก่อน นั่นเป็นเสียงลุงที่บอกผมเมื่อถึงวัดแล้ว ก่อนที่ลุงจะพูดต่อไปว่า แล้วลุงจะเล่าให้ฟังว่าผีที่วัดโพแตงใต้มันเฮี้ยนขนาดไหน บนศาลาการประเรียนของวัดนั้น สิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้ามีรูปหล่อของหลวงปู่สดแต่ด้านหลังของรูปหล่อมีสังขารของหลวงปู่สดนอนอยู่ในโลงแก้ว ในขณะที่ผมไหว้เสร็จแล้วกำลังมองดูไปโดยรอบที่ร่างกายสังขารของหลวงปู่สดอยู่นั้น ลุงบุญช่วยก็พูดขึ้นว่า พอไหว้รูปหล่อของหลวงปู่เสร็จแล้วก็ควรจะไปดูร่างของท่านที่อยู่ในโลงด้วยนะ ตอนนั้นผมชะงักไปนิดหน่อยแล้วตอบลุงไปว่า ไม่ต้องดูก็ได้มั้งครับลุง ผมพูดอย่างเสียวๆแต่ลุงก็คะยั้นคะยอผม เถอะนะไปดูสักหน่อย ท่านละสังขารมานานหลายปีแล้ว แต่เป็นเรื่องประหลาดที่เนื้อหนังมังสาของท่านมันไม่เน่าไม่เปื่อยเลยนะ แถมฟันและเส้นผมก็งอกยาวขึ้นเรื่อยๆนะ มันแปลกดีเหมือนกันน่ะ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากสำหรับผม ที่ได้ยินลุงแกพูดแบบนั้นเพราะหากว่าสังขารของหลวงปู่สดไม่ได้ฉีดยา ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องนับว่าเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากทีเดียว จากนั้นคุณลุงบุญช่วยก็พาผมเดินมาที่ศาลแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ข้างๆศาลาการประเรียน ลุงพูดขึ้นมาบอกผมว่า นั่นเป็นศาลของเจ้าแม่รำพึง ซึ่งแต่ก่อนมีกิตติศัพท์ในเรื่องความเฮี้ยน ขนาดกลางวันแสกๆก็ยังอุ้มลูกเดินออกมา พระเณรไม่เป็นสุขกันหรอก ตอนนั้นลุงยังเป็นเด็กหนุ่มวัยกำลังซ่าพอรู้ว่าที่นี่ผีดุ ก็เลยชวนพวกเพื่อนๆมาลองของนะ เอามุ้งมานอนหน้าศาลกับพวกเพื่อนๆแล้วเจออะไรหรือเปล่าครับลุง ผมถาม เจอเต็มๆเลยล่ะ ตอนนั้นราวๆตีหนึ่ง ลุงกำลังเคลิ้มๆจวนจะหลับอยู่แล้ว ก็มีเสียงคนเดินที่หัวนอนเข้าใจว่าเป็นพวกเด็กวัดแกล้งทำเป็นผีมาหลอกลุง ตอนนั้นรอจังหวะให้มันเดินมาใกล้ๆในมือก็เตรียมอีดาบยาวเท่าแขนไว้แล้ว กะว่าจะฟันให้หัวแบะ พอเสียงเดินมาหยุดที่หัวนอนลุงก็ลุกพรวดขึ้นแล้วตลบมุ้งเงื้อดาบสุดแขน ผมถามแทรกลุงก่อนด้วยความอยากรู้เร็วๆ แล้วฟันทันทีเลยใช่ไหมครับ ไม่ละแทบช็อกนะสิ พอลุงเปิดมุ้งก็เจอจะจะเต็มตาเลย ผู้หญิงผมยาวหน้าบวมมันก็ศพเราดีๆนี่เอง ลุงพยายามรวบรวมสติแล้วพูดด้วยเสียงดังๆว่า จะลองกับกูอย่างนั้นใช่ไหม อีผีบ้า ลุงเห็นมันทำท่าจะโผล่เข้ามาบีบคอลุงอะดิ ลุงก็เลยตัดสินใจฟันมันที่คอสุดแรงไปเลย ผมฟังอย่างตั้งใจแล้วถามลุงอีกว่า ถูกเต็มๆเลยใช่ไหมครับลุง เหมือนเราฟันอากาศฟันลมนะสิ แรงที่เหวี่ยงดาบทำให้เราเสียหลักถลาล้มลงไปไม่เป็นท่า เสียงเอะอะทำให้พวกเพื่อนๆของลุงตื่นขึ้นมา หมาในวัดหอนกันเกลียวเพื่อนบอกว่าลุงเห็นฟันอะไรวืดวาดวืดวาด แต่มองไม่เห็นว่าฟันอะไรอะนะ ลุงก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟัง พอเล่าจบเพื่อนคนหนึ่งก็ทำท่าตกกระจาย แล้วชี้ไปที่เมรุเผาศพ คนอื่นๆก็เลยมองตาม ลุงบุญช่วยเล่าท่าทางจริงจัง เขาเห็นอะไรหรอครับลุง ผมถามด้วยความเร่งร้อน ผีผู้หญิงตัวเดิมน่ะสิ แต่ตอนนี้ขึ้นไปนั่งอุ้มลูกอยู่บนเมรุเผาศพ ตอนนั้นถอดใจไม่เอาอีกแล้ว ลุงกับเพื่อนๆนอนจับไข้อยู่หลายวัน พ่อแม่ต้องพามารดน้ำมนต์ที่วัด และไปขอขมาเจ้าแม่รำพึงที่ได้ล่วงเกินลบหลู่ อาการของลุงกับพวกเพื่อนๆก็ดีขึ้น จากนั้นก็ไม่เคยคิดจะลองดีอีกเลย ชาวบ้านที่เป็นคนเก่าคนแก่เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนนั้นวัดโพแตงใต้ก็มีความสุขสงบ ไม่มีเรื่องผีสางจนกระทั่งมีศพของสาวท้องแก่ชื่อรำพึงมาเผาที่วัด อาถรรพ์ต่างๆก็เลยเกิดขึ้นซึ่งเป็นความผิดพลาดของสัปเหร่อที่ชื่อว่าลุงผล ลุงบุญช่วยเล่าต่อว่า ตาผลน่ะมันเพี้ยนชอบทำอะไรแผลงๆอยู่เรื่อย ผีสีตาศพคนตายทั้งกลมมีใครเผารวมกันบ้าง โบราณเขาว่าไม่ให้เผารวมกัน แต่ตาผลพูดว่าไม่มีอะไรเผารวมกันได้เอาละนะหากมีอะไรเกิดขึ้นกูจะรับผิดชอบเอง ตาผลแกบอกแม้ขนาดหลวงพ่อมาห้ามแกก็ยังไม่เชื่อเลย จำได้ว่าศพเผาตอนเย็น คืนนั้นผีก็เฮี้ยนทันที พระองค์หนึ่งลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกถูกผีตายท้องกลมหลอกจนหมดสติ จากนั้นพระที่จำพรรษาในวัดก็เริ่มสึกออกไป วัดมีพระเหลืออยู่เพียงไม่กี่องค์แทบจะเป็นวัดร้างนั่นแหละ ผมถามลุงบุญช่วยแกถึงเรื่องนี้ว่า แล้วที่ลุงผลแกบอกว่าจะรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะแกว่าไงล่ะลุง อ๋อตาผลรู้เรื่องก็บอกว่าจะมาจับผีถ่วงน้ำ ขณะที่แกนั่งเรือมาตามแม่น้ำก็ปรากฏว่า เรือเกิดล่ม แกเป็นคนว่ายน้ำแข็งอยู่นะ แต่ก็แปลกดีไม่มีใครพบศพของแกเลย ทำให้เดากันว่าแกจมน้ำตายแล้ว แต่มีคนพูดกันว่าแกจะถูกจระเข้คาบไปกินแล้ว เพราะตอนที่เรือล่มมีคนเห็นว่าจระเข้ตัวใหญ่หนุนเรือของแก ผีของแม่รำพึงมาสงบเพราะหลวงปู่สดตอนที่ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัด ตอนนั้นผีของนางรำพึงกำลังคะนอง ท่านทำพิธีกรรมสวดส่งวิญญาณอยู่คืนหนึ่งเต็มๆของท่าน จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นการปรากฏตัวของผีนางรำพึงอีกเลย หลวงปู่สดท่านเป็นพระที่มีวิชาอาคมสูงมากท่านมีตาทิพย์ หากท่านทำนายว่าไอ้คนนี้จะต้องตายโหงใน7 วัน รับรองไม่เกิน7 วันหรอก จองศาลาวัดไว้ได้เลย เสียงเล่าของลุงบุญช่วยที่ถ่ายทอดให้กับนายเอฟังยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของเขา และวันหนึ่งเต็มๆกับการพูดคุยกับชาวบ้านวัดโพแตงใต้ ยังไม่จุใจ ทำให้นายเอต้องบอกกับตัวเองว่าสักวันจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งอย่างแน่นอน ค่ะและนี่นะคะเรื่องราวของหลวงปู่สดวัดโพแตงใต้ กับผีนางรำพึงตายท้องกลม และวันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ